สวัสดีครับ พบกับผมใน อี พี ที่ สามสิบสอง นะครับ วันนี้เอาใจสาย Naruto นะ เรามาพร้อมกับโมเดลคอสเพย์แล้วนะครับ แน่นอนว่าคอสเพย์เนี่ยโปยเซียนส่งมาให้ผมรีวิวนะครับ ตัวนี้นะเป็น Pikachu นะครับ คอสเป็น Naruto เนาะ ก็เป็นของค่าย Made Studio นะครับ เท่าที่ผมได้รับทราบจากโปยเซียนมาเนี่ย ตัวนี้จะเป็น Naruto ตอนที่เป็นหมวดเซียนนะ ผมก็ไม่ได้ติดตาม Naruto มาก คงเป็นหมวดเซียนแหละ แต่ว่ามีโปเกมอนตัวเล็กๆน่ารักน่ารักเนี่ยมาอยู่ในงานอีกหนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยไปดูด้านในกันดีกว่า โอเคครับ พอเปิดกล่องออกมาเนี่ยเราจะพบกับถุงมือนะ แต่ว่า <laughs> เราไม่ใส่กลัวลื่นนะครับ พอเปิดออกมาเนี่ยจะมีอุปกรณ์ครับ อุปกรณ์ไม่มากเลย เป็นกล่องเพียงแค่ชั้นเดียวนะครับ แล้วก็มีป้าย run number ดูป้าย run number ก่อนสิ โอเค เบอร์ ศูนย์ศูนย์ห้า นะครับ เป็นแบบเนี้ย ผมไม่แน่ใจนะว่าเป็นหมวดเซียนหรือเปล่า หรือว่าเป็นหมวดจิ้งจอกเก้าหางนะ เพราะว่าผมก็ไม่ได้ดู Naruto เลยนะครับ ดูแค่ภาคเด็กเนาะ ใครที่รู้ว่าเป็นหมวดอะไรเนี่ย ลองบอกผมได้นะครับในช่องคอมเมนต์นะ แล้วก็อันนี้เนี่ยเป็นตัวของ Pikachu นะครับ ซึ่งทำออกมาเนี่ยค่อนข้างจะสวยงามเลย หน้าตาน่ารักนะครับ แล้วก็ผมรู้สึกว่าความเป็นโทนสีส้มเนี่ยเขาทำได้ลงตัวนะครับ มีความเป็นขาวเทาดำดีเนาะ มีการไล่เฉดสีดี ซึ่งโอเคสวยนะครับ แหมเปราะบางเหลือเกิน โอเค เราเก็บไว้ที่เดิมก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาประกอบมันทีหลังเนาะ อันนี้เป็นโปเกมอนผมพูดถึงนะครับ ซึ่งไม่รู้นะว่าชื่ออะไรอ่ะ แต่น่าจะเป็นตัวที่ใช้ไฟนะครับ ดูจากโทนสีเนาะ โอเค ดูเหมือนจิ้งจอกเลยอ่ะ สวยมากนะครับ อ่า อันนี้เป็นกระสุนวงจักรนะ นี่เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้น่าจะเป็นอะไร เป็นมือ นี่นะครับ แถมกาวดินน้ำมันมาหนึ่งอันเนาะ แล้วก็อันเนี้ย อ่า อันนี้เป็นฐาน นี่ไงเป็นมือ เป็นลักษณะของมือนะครับ part ใส รวมกับ part ขุ่น หรือว่าเป็นการทำสีให้ขุ่นก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ชิ้นส่วนน้อยมาก มีแค่นี้เองนะครับ ไม่มีอะไรเลย มีหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ชิ้น เดี๋ยวเราไปประกอบกันดีกว่าครับโอเคครับ ประกอบเสร็จแล้ว ซึ่งจัดว่าไวมาก ไม่มีอะไรเลยนะครับ แค่ต่อหนึ่งต่อสองต่อสามนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ประกอบยากสำหรับโมเดลตัวนี้เลยเนี่ยก็คือตรงนี้นะครับ ไอตัวเจ้าสุนัขจิ้งจอกตัวเนี้ย ผมไม่รู้นะว่าเป็นแค่ตัวของผมหรือเปล่า แต่ว่าคือว่ามันใส่ไม่ได้เลย เพราะว่ามันจะติดกับตัวตรงนี้ เห็นปะ ติดกับสายของผ้าคาดหัวนะครับ วิธีการแก้ก็คือให้เอาไดร์เป่านะครับ แล้วก็ค่อยๆงัดอันเนี้ย อ่า ค่อยๆงัดอันเนี้ยหลบเท้าเพื่อที่จะใส่ล็อกตรงนี้ลง แต่ว่าผมไม่เป่านะครับ เดี๋ยวผมให้เจ้าของเขาเป่าเองเนาะ ส่วนเรื่องอีกเรื่องนึงเนี่ยก็คือว่าส่วนของตรงนี้นะครับ ผมรู้สึกว่ารอยต่อเนี่ยมันชัดเจนมาก อืม มันเป็นแม่เหล็กนะ แต่ว่า ผมว่ามันลงล็อกแล้วแหละ แต่ว่ามันชัดเจนมากเลยนะครับ เรื่องของตรงนี้เนาะ ก็เป็นสองอย่างนะครับสำหรับโมเดลตัวนี้เนาะ ส่วนเรื่องฐานหรือว่าเรื่ององค์ประกอบเนี่ย ผมว่าเขาออกแบบมาได้ค่อนข้างจะสวยงามนะครับ คือมันดูมีลูกเล่นดีอะยืนบนมือนะครับ แล้วก็เป็นมือ ผมไม่รู้นะว่ามันเป็นอะไรเนี่ย เป็นมือเนาะ น่าจะเป็นพลังของจิ้งจอกเก้าหางแหละครับ น่าจะเป็นโหมดอะไรสักโหมดนี่แหละที่ Naruto เขาแปลงร่างเนาะ ตอนแรกที่ฐานมันกลิ้งได้เนี่ย เพราะว่า มันต้องใช้เท้าตัวนี้ค้ำนะครับ แต่พอเราประกอบ Pikachu ลงไปกับเอฟเฟกต์แล้วเนี่ย ก็จะสามารถตั้งได้ เพราะว่ามันจะใช้เท้าตรงนี้ค้ำยันนะครับ เป็นฐานเนาะ โอเค สวยงามมากๆ เรื่องของโทนสีเนี่ย ผมว่ามันเป็นโทนสีส้มนะ แต่มันเป็นสีส้มที่ลงตัวมากๆเลย ส่วนหน้า Pikachu ทำออกมาได้น่ารักมากเลยนะครับ แล้วก็ปลายปลายไฟนะครับ เป็น part ใส ซึ่งโอเคสวย ก็ไม่มีเลยนะครับ ประกอบง่ายมาก เดี๋ยวเรามาให้คะแนนกันดีกว่าครับ ที่ผมจะหักจุดแรกเลยก็คือว่ารอยต่อเนี่ยมันชัดมากเห็นไหม เห็นชัดจริงๆนะครับ แล้วก็จุดที่สองเนี่ย ของผมเนี่ยตัวนี้ใส่ไม่ค่อยลงก็คือใช้กาวดินน้ำมันช่วยไว้อยู่ครับตรงตอนนี้ก็หักเหลือนะครับแปดเต็มสิบหักสองข้อแปดเต็มสิบเป็นโมเดลสูงขนาดสิบสี่เซนนะครับ ซึ่งเป็นค่อนข้างจะ ในความรู้สึกผมว่าผมเล่นโมเดลตัวใหญ่นะ มันก็จะค่อนข้างเล็กนะครับ แต่ว่าสำหรับบางคนที่แบบว่าโอเคชอบไซส์เล็กเนี่ย ตัวนี้ผมแนะนำเลยเพราะว่าสีสวยจริงๆนะครับ ดูสิมีการไล่น้ำหนักไล่อะไรอย่างดีนะครับแปดเต็มสิบ
ก่อนจากกันไปนะครับ หันกลับมาเห็นหน้ากันนิดนึง เป็นไงบ้างครับ การรีวิวโมเดลตัวนี้ ค่อนข้างจะเสร็จไวนะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรเลยตัวเล็กๆนะครับ น่ารักน่ารักสำหรับใครที่เป็นสาย Naruto เนี่ย ผมก็ฝากโมเดลตัวนี้ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับ ผมก็จะทำรีวิวต่อไปเรื่อยๆโอเคบ๊ายบาย สวัสดีครับ